สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา reaction เพลง
เล่นแล้วเหรอ
เล่นแล้ว
เล่นแล้วเหรอ
กดแล้วกดแล้ว
เขินนะ
เขินอ่ะ วันนี้เราจะมา reaction เพลง gimme gimme ของ NCT127 ค่ะ เลยไม่ได้สวัสดีอย่างเป็นทางการเลย สวัสดีค่ะ ใช่ <laughs> โอ้ <laughs> ช่างมันเถอะเนาะ
เหมือนคนเมาเลยอ่ะ
คือตอนนี้เราอยู่กันที่เมกะเว้ย แล้วเราก็ เอ้ย วันนี้
วันนี้ NCT ออกใช่
NCT come ก็เลยเอ๊ะ เดี๋ยวเรามานั่ง reaction กันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าคอนเทนต์แหละก็เลย
ใช่ครับ
ไม่มีคนไม่มีคนไม่ต้องพูด
เขินมาก เขินต้นไม้ ใดๆ
เอาเลย
อะไรนะ เหมือนกับไม้ต้นไม้
เฮ้ยโอ๊กแบบเอา
ทำไมเน็ตกากอ่ะ
คุณภาพเยอะไปอ่ะ
ไม่ได้มันต้องดูคุณภาพเยอะดิ
ก็เน็ตมันช้า
จะเห็นหน้าพระเจ้าไม่ชัดนะ
เห็นด้วย
งั้นเดี๋ยวพันปะ
1,080พอไอ้ไม่ต้องโต มาร์กหลอก
เอาแก้วไปให้อื่น
โอ้มันหล่นไปหมดแล้ว
เอาแก้วขวดเหรอ ไม่ได้ดักน้ำแล้วแล้วเมื่อกี้ไม่ต้องเอาลงนะรูปลงล้มอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวก็เอาลงกูต่อยนะ
<laughs> ทำไมต้องร้ายแรงวะทำไมต้องโหดร้ายวะก่อนนะ ขอร้อง คือแบบกูไม่ไหวแล้วนะ
คิดว่าคลิปนี้จะนานกี่นาทีครับเพื่อนๆครับ
ทุกคนคือแบบเราเริ่มดูกันมาแบบเนี้ยแบบรอบที่1,800ได้
1,800ไหม
1,040พอ หวังว่ารอบนี้จะได้นะ
จริงๆท้อแล้วเนี่ยกลับบ้านดูที่บ้านไหม
ไม่ <laughs> เพื่อคอนเทนต์
ไม่คอนเทนต์เราทำได้
โอเค ไป
ไป
กูต้องดูมาร์กมันไปซ้ำๆเรื่อยๆแต่มาร์กหล่อให้อภัย
จริง
โอ้โหเล่นเรื่อง
สำหรับ น่ารักมากเลยเทยงอ่ะ เป็นเหมือนแมวอ่ะ
แต่ชอบท่านี้มากเลยมันแบบ
จริง
เชี่ยแต่จะให้ยอนแบบ เฮีย
หล่อมาก มุมกล้องคือเท่ชิบหายอ่ะโคตรเท่อ่ะ
จริง ยูตะแบบ
แบบ สีผมสีนี้คือแบบโคตรชอบอ่ะเออ
ตอนสวิตอ่ะ เออสีผมด้วย โอ้โหตอนนี
โอ้จอนี่
้ โหเฮชานเฮชานขอร้อง
โอ้แฮชาน
โอ้
โอ้
โหโดยองโดยองโดยอง
โดยองน่ารักมากโดยองน่ารักมาก มีคนมานะครับตอนนี้เขินนะครับ
แอะอี หูเจยอนโคตรเตะ
แต่เมื่อกี้คือดีมาก ไอ้เหี้ยเฮ้ยเมื่อกี้ใครวะ
จองอู
เออลืมชื่อเฉย
โอ้
โอ้โห
โห เชี่ยตอนนี้หล่อมาก
โอ้ดีมากเลยอ่ะ
อุ้ยมาร์คมาร์คมาร์ค
ไอ้เหี้ยจอนี่ดีมาก
มาร์คก็ดีเหมือนกัน
จอนี่ดีมาก
ชอบมุมกล้องมาร์คมากอ่ะ
จริงโอ้โห
เฮียไทยง
ชอบแบบตอนเปลี่ยนอ่ะเออ
เออตอนสวิตอะดีมาก โอ้ my god
มา
มาต่อ
หุย
โอ้ยเฮียแฮชาน
จองอูคือดีมาก
จริงจองอูคือ
โหพี่ไทอิว
โอ้
โอ้โห
จับมาก
หน้ากูเหี้ยแน่ๆ ในคลิปอ่ะ
หุย โอ้
โอ้โห ไอ้เหี้ยมันดี
Oh my god จอนนี่โคตร daddy แต่จอนนี่
จอนนี่ ดีมากเลยอ่ะ
daddy มาก
จริงจอนนี่คือแบบ อุดมคติ จริงๆเฮยงก็คือแบบ ไม่สามารถมองแบบเทหล่อได้อ่ะ
ทำไม
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ขอร้องเถอะเดี๋ยวรอความจริงก่อน
ไม่ โอ้โห
จองอู
หน้ากูต้องเฮี้ยมากแน่ๆ
อุ้ยยูตะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โห โอ้โห
Oh my god
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยตอนเปลี่ยนแบบเปลี่ยนโอ้โห
โอ้
โอ้โห MV ดีมาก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  เนี่ยตะโกนนะครับเพื่อนๆโอ้โหท่าเมื่อกี้
ก็ตะโกนไปแล้วจ้ะ จริง
ท่าเมื่อกี้
โอ้ ยูตะ ยูตะ
โอ้โหยูตะ
โว้
ช็อตเมื่อกี้คือดีมากยูตะ
คือแบบใน teaser ว่าหนักแล้วเจอของโอ
จริง้
ใจยอน
ชอบเสียงดังมาก <laughs> ชอบเสียงดังมาก
ขอโทษได้ไหม
โอ้โหตอนนี้
ใจยอนแบบ
คนมอง <laughs> โอ้ยแล้วมุ่งไหลเลยอะ
โอ้โหเหี้ย
แล้วมุ่งไหลเลยเพื่อนครับ
ทุกคนตอนที่แบบแจฮยอนบอกว่าแบบ gimme gimme oh yeah ตอนจบคือแบบ เอามีดมาแทงกูเอามีดมาแทงกูเลยยอมตายคือแบบ
จริง อยากโดนต้มอยากโยนอยากลงกระทะทางแรง
จริง จริงคือแบบเอากูไปต้มเอากูไปทอดคือแบบเอามีดมาแทงกูเลยก็ได้คือทุกคนรู้ไหมว่าแบบเราบอกกับตัวเองเสมอว่าแบบเราก็เมนไม่ใช่เมนคือเรา
เมนทุกคนเรื่องเมนไม่ได้
ไม่เราหมายถึง
กูอ่ะ
โอเคคือหมายถึงว่าแบบชอบแจฮยอนแต่ไม่ได้เมนแจฮยอนเว้ย
อ่า
จนแบบได้ไปอ่าน fic จอนแจ
อ่า
แล้วก็มาดู MV นี้
ยายา
โห
<laughs>
ไม่เมนไหวหรอคือแบบทุกคนโอ้ my god ช่วงนี้เรื่อง NCT ตกนะคะ
ใช่จอนนี่ดีมาก
ตอนนี้แบบโคตร
จอนนี่แบบ
daddy อะแบบ
แดดดีอะ แดดดีได้แบบ
จอนนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบโอเคปากบอกว่าชอบแต่ไม่คิดว่าจะเมนจนตอนนี้คือแบบ daddy daddy ค่ะ
จอนนี่ดีมาก
<laughs> จริง
อีกคนหนึ่งยูตะ
โอ้ยยูตาแบบ
พ่อหนุ่มข้างรัก
จริงคือเมื่อกี้ท่อนที่มันแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่มันแบบอย่างเงี้ย
เออ แล้วยิ่งผมสีน้ำเงินอ่ะโอ้โห
คือแบบ
ตุย ตุยเย่บารุเกะไอโกะ พูดหรือเปล่าวะ
ถูก
<laughs>
ก็หวังว่าคลิปนี้เราจะ sync เสียง กับ MV ได้ตรงนะคะเพราะว่า
ตรง เน็ตค่อนข้างที่จะ ของทูครับ พูดได้ไหม
เอางั้นเลยเหรอ <laughs> เอางั้นเลยเหรอ
พูดได้ไหม
AIS สปอนเซอร์ได้นะคะ พูดกันขนาดนี้แล้วนะคะ
ใช่
วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่มีอะไรถ้าเกิดว่าใครอยากให้เราไป reaction นอกสถานที่ที่ไหนอีกก็เม้นลงมาได้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
อันยอง
เขินจัง
signature สัตว์ อันยองอ่ะ เขินหน้า